ต่อไปนะครับก็จะเป็นถุงมืออีกเหมือนกันนะครับล็อตนี้ถุงมือเข้ามาหลายรุ่นนะครับ รุ่น DAKAR 1.0 นะครับ DAKAR 1.0 มี 2 สีเหมือนกันนะครับ จะเป็นเทาเหลือง กับดำนะครับ เทาเหลืองกับดำนะครับ สีแบบสวยงามนะครับ สีแบบสวยงามมากเลยเทาเหลืองกับดำ นะครับ รุ่นนี้ก็ นิ่มนะครับ เมื่อกี้ลองจับดูแล้วนิ่มนะครับ detail ของเขาก็รุ่นนี้นะครับ ทัชสกรีนได้นี่ มีตัวทัชสกรีนนะครับเขาเย็บไว้ตรงนี้นะครับ ทัชสกรีนได้นะครับ มีช่อง ซ่อนตังนี่ ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึง ทำ option มาอย่างนี้นะ ผมก็เรียกว่า ช่องซ่อนตัง <laughs> นะครับล้อเล่นนะครับ ก็จะมี ด้านในนะครับ จะเป็นหนังผสม นะครับ หนังนะครับ เป็นหนังแท้นะครับ ผสมด้วย ตัวผ้าคล้ายๆ แบบกำมะหยี่เนาะ ตัวเนื้อผ้านะครับ ตัวเนื้อผ้าจะเป็นช่วง grip ที่แบบ เรากำคันเร่งช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้ช่วงกำคันเร่งนะครับ แล้วก็จะมี support ตรงนี้ฝ่ามือนะครับ นิ่มตัวนี้หนาหนานะครับ support ตรงนี้หนามาก มีจะ2จุดนี่ หนามากนะครับ ข้างหลังมือก็จะเป็น <coughs> ตรงข้อนิ้วไม่มีเนาะ ตรงข้อนิ้วไม่มี มีสันมือนะครับ ตัวนี้ก็จะงอได้เหมือนกันนี่งอให้ดูเลยนะครับ ใส่ก็จะ ข้างในนุ่มนะครับ ข้างในแบบ feeling แบบ นุ่มมาก นะครับใครชอบใส่ถุงมือนุ่มๆเบาๆนะครับ น้ำหนักจะ ไม่หนักมากนะครับ นี่จะมี support ตรงนี้นะครับ นี่ สันมือก็ เวลากำก็จะงอตาม นั่นเลยเนาะบาง ยี่ห้อก็จะอย่างที่เคยบอกไปก็คือบางยี่ห้อมันจะแข็งมันจะกดเจ็บนะแต่ยี่ห้อนี้จะไม่มีอาการนั้น นะครับ อันนี้ oversize เนาะอันนี้ไซส์อะไรก็ไม่รู้หยิบมา อันนี้ไซส์ L นี่ <laughs> นิ้วเหลือบานเลย ไซส์ L นิ้วเหลือบานเลยนี่ครับ นิ้วเหลือเยอะมากนะครับ แต่ก็ feeling ก็ ดีอยู่นะครับ ดีอยู่ อันนี้สีดำ สีดำ detail ก็จะคล้ายๆกันหมดเลยนะครับ ก็เหมือนกันแหละ ครับ มีโลโก้นี่ด้านหลังตรงนี้ก็มี จะเป็นโลโก้แบบ สะท้อนแสงเป็น reflect นะครับ ตรงนี้ นี่ตรงนี้ นี่จะเป็น reflect นะครับ สะท้อนแสงได้ นะครับไอตัวนี้ก็นิ่มนะครับ DAKAR 1.0 เป็นถุงมือสไตล์แบบ ใช้งานได้ทุก กับรถทุกประเภทเลยอ่ะ ใช่ ประมาณนี้นะครับ ราคาไม่แพง 1,890 บาท 1,890 บาทกับคุณภาพประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่า คุ้มค่า นะครับ คุ้มราคาอยู่นะครับ ตามนิ้วนี่ก็จะมี รูนะครับ รูระบายอากาศ รูระบายอากาศตามช่วงนี้ด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับกับ DAKAR 1.0 1,890 บาท ไซส์ก็จะมีตั้งแต่ S ถึง 3XL อยู่แล้ว นะครับ ไซส์ standard ของ OXFORD นะครับ จะไซส์ตั้งแต่ S M L XL 2XL 3XL นะครับ ของเราจะมีสต็อกทุกไซส์ ใครสนใจก็เข้ามาชมเข้ามาลองกันได้นะครับ กับ OXFORD DAKAR 1.0 นะครับ วันนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวมีอีกเยอะเลย รองเท้าเดี๋ยวค่อยๆทำไปนะครับ <laughs> จัดไปด้วยรีวิวไปด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวมีอะไรมาอัปเดตให้ดูอีกก็เดี๋ยวรอชมนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ร้านไบเกอร์คลับขายแต่ของแท้ศูนย์ไทย ไม่ขายของก๊อปจ้า